สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช้างเมืองเซนก็ มีเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโทครับมาให้รับชมกันครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ รุ่นที่ 17 ของพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรครับผมนะครับ โดยจัดสร้างโดยคณะศิษย์จังหวัดสกลนครครับจัดสร้างถวาย พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรครับในปีพ.ศ. 2514 ครับ จัดสร้างด้วยกัน2พิมพ์ครับจะมีพิมพ์พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรครับแล้วก็ พิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับผม เหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับปี 14ครับผม เป็นรุ่นที่ 17 ของพระอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เก๊เยอะครับของเก๊เยอะเลยครับตามสนามเกลื่อนเลยครับ ท่านไหนที่ดูไม่เป็นต้องระมัดระวังเลยครับก่อนเช่าซื้อ ครับ นี่ก็ได้เช่ามาครับเหรียญนี้ ก็เช่ามาทำคลิป YouTube ลงให้พี่น้องได้รับชมครับผม นี่ครับ จำใบหน้าท่านให้แม่นๆนะครับผมท่านจะนั่งสมาธิแบบนี้ครับ นี่ครับกำลังนั่งอธิษฐานจิตอยู่ครับจับใบหน้าแม่นๆนะครับผม จำใบหน้าเหรียญแท้ให้แม่นๆนะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังจะมีรัศมีแผ่ออกจากบาตรครับผมคมๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับคมชัดมากครับผม เหรียญแท้ต้องมีทุกเหรียญครับคมแบบนี้ครับส่วนมากเหรียญเก๊จะไม่มีแผ่รัศมีแบบนี้ครับผม ถ้าเหรียญแท้ต้องมีแผ่รัศมีคมๆแบบนี้ครับจากบาตรครับผมด้านหลังของเหรียญ มาดูหูเจาะครับหูห่วง นี่ครับหูปลิ้นธรรมชาติครับ หูจะปลิ้นมากเลยครับด้านหลัง เดี๋ยวผมส่องยังไงให้ท่านได้ชมครับ ทำไงให้ชัดครับ นี่ครับชัดแล้วครับกล้องโฟกัสแล้ว เห็นไหมครับหูจะปลิ้นคมๆอันนี้ครับปลิ้นแรงมากครับผม หูเจาะเล็กๆครับ สายบาทก็จะมีด้วยกัน2พิมพ์ครับจะมีสายบาทสั้นกับสายบาทยาวครับ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์สายบาทยาวครับ นี่ครับ สายบาทยาวกับสายบาทสั้นครับจะมีด้วยกัน2พิมพ์ครับ ก็แยกกันตรงนี้ครับตรงบาทสายบาทนี้ครับ เป็นเหรียญที่จะไม่หนาครับผมค่อนข้างจะบาง แล้วก็มีขอบตัดฉีกครึ่งครับ ขอบตัดฉีกครึ่งทั้งสองฝั่งเลยครับ จุดสำคัญครับในจุดสำคัญของการแยกแท้เก๊ครับ จะดูตรงสระเอตรงนี้ครับผมสระเอจุดนี้ครับ ถ้ามีหางตวัดชนขอบคือของเก๊ทันทีครับแต่ถ้าไม่มี หางตวัดครับต้องเป็นวันนี้ครับของแท้ครับ ผมชี้ยังไงให้ดูครับ วันนี้ก็อุปกรณ์มันไม่ครบครับ ผมชี้ให้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ชี้ยังไงนะครับ นี่หางตวัดตรงนี้ครับผมสระเอชนเนี่ยขอบเนี่ย ถ้ามีเส้นขีดจะเป็นของเก๊ครับแต่ถ้าไม่มีเส้นของแท้ครับผม แต่ของเก๊ไม่มีเส้นก็มีครับ โดยการแกะพิมพ์มาใหม่ นี่ครับสระเอตรงนี้ครับถ้ามีเส้นชงขอบคมๆหนึ่งเส้นครับ จะเป็นของเก๊นะครับแต่ถ้าไม่มีแบบนี้ของแท้ผม ส่วนเหรียญที่ไม่มีเส้นแบบนี้ก็มีเก๊เหมือนกันครับแต่แผลรัศมีแผลแบบนี้จะไม่มีครับจะเรียบ นั่นก็เป็นของเก๊ครับผมของแท้จะมี เส้นแผลรัศมีตรงบาทนั่งคมๆครับด้านหลังครับ นี่ครับ แถดูง่ายครับแถนับหนึ่งครับแบบนี้ ก็จะมีด้วยกัน2พิมพ์ครับมีพิมพ์พระอาจารย์ฟั่นนาจาโรครับผม กับพิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ เป็นรุ่นที่17ครับรุ่นที่17ของพระอาจารย์ฟั่นครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2514 ครับ ก็เป็นเหรียญที่ท่านพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกครับผมเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นครับที่ราคายังไม่แพงครับผม ครับก็จำไม่ได้ถ้ามันแม่นนะครับ เหรียญแท้ครับผม ก็เส้นแผ่รัศมี ด้านหลังครับมันตรงบาทครับคมๆครับ แล้วก็ต้องไม่มีเส้นตวัดตรงนี้ครับตรงสระเอขึ้นขอบครับจะไม่มีเส้นตวัดครับถ้ามีก็เป็นของเก๊ครับ จำเส้นรัศมีนี้มันแม่นครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองเซียนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ช้างเมืองเซียนนะครับผม ผมก็ทำช่องเกี่ยวกับพระเครื่องสายอีสานครับเดี๋ยวผมได้พระอะไรมาเดี๋ยวผมทำคลิปให้รับชมอีกครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองเซียนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจุงกะ สวัสดีครับ